สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ รายการคนดังวันนี้ของ Chob Share คงจะไม่สามารถที่จะเลยไปจากนี้ได้ถ้าจะไม่พูดถึงนะคะ สมเด็จพระราชินีนะคะในรัชกาลปัจจุบัน เพราะเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากเลยนะคะสำหรับสมเด็จพระราชินีพระองค์นี้ซึ่งได้พบกับชายซึ่งชื่อนายทิติวัฒน์ธนการุณนะคะนายทิติวัฒน์นี้เป็นชายซึ่งมีรอยสักที่แขนคำว่าเก้าทรงพระเจริญ แล้วก็เป็นผู้ที่มีจุดยืนจงรักภักดีสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็ตกเป็นข่าวเมื่อครั้งถือภาพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะคะกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนี่ยนะคะในถือขึ้นมานะคะยืนขึ้นมาในขณะที่อยู่ในระหว่างม็อบเยาวชนปลดแอกชุมนุมกันที่หน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้านะคะเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา และในงานนี้นะคะก็คืองานซึ่งพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระราชินีเนี่ยนะคะได้ทรงดำเนินออกดำเนินเยี่ยมพระสงฆ์นิกรนะคะหลังจากที่ ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานในวันปิยมหาราชที่พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังเสร็จสิ้นแล้วนะคะในช่วงค่ำของวันที่ 23 ตุลาคมที่ ก่อนนั้นนะผ่านมาซึ่งตรงนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเมื่อระหว่างที่ทรงพระราชดำเนินนั้นนะคะพระราชินีทรงสังเกตชายผู้นี้นะคะก็คือนายทิติวัฒน์คนนี้นะคะหรือชื่อเล่นก็คือนายเอนะคะ และทรง คล้องแขนนะคะของพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ทรงพูดว่านะคะทรงตรัสว่าชายคนนี้จำได้แล้วที่ถือ ป้ายนะคะถือป้ายจงรักภักดีนะแล้วในหลวงก็ทรงเข้ามาใกล้ชายคนนั้นแล้วก็จับบ่านะฮะเข้ามาใกล้นายทิติวัฒน์จับบ่าแล้วก็ทรงขอบใจนะฮะซึ่งอันนี้นับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เหลือเชื่อมากนะฮะ ดิฉันนำมาเสนอนี้ก็เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องซึ่งแสดงให้เห็นถึง พระปรีชาสามารถอย่างหนึ่งนะฮะของพระราชินีพระองค์นี้นะคะพระราชินีสุทิดา ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดิฉันต้องขึ้นว่าเหลือเชื่อนะฮะ มีกระแสออกมาเหมือนกันในลักษณะที่ว่าเป็นไปได้ยังไงที่จะจำได้นะฮะแต่ว่าอันนี้ก็คือ ในลักษณะที่เราเห็นนะคะเราไม่สามารถที่จะไปก้าวล่วงหรือว่าพูดในลักษณะที่เป็นเรื่องที่ไม่ดีได้นะคะดิฉันก็เลยคิดว่า พระองค์นี้เป็นผู้ที่มีพระปรีชาสามารถอย่างหนึ่งทีเดียวนะคะในการที่จะ จำได้หรือที่อยากจะพูดก็คือแสดงว่าทรงมีความสนพระทัยในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยพอสมควรนะคะแล้วก็ สามารถที่จะบอกได้ว่า คุณทิติวัฒน์คนนี้นะคะเป็นผู้ที่ ยืนแล้วก็ มีจุดยืนในเรื่องของความจงรักภักดีนะคะถึงขนาดสักที่แขนว่าก้าวทรงพระเจริญนะคะแล้วก็เป็นคน หนึ่งนะคะ อยู่ในกลุ่มของ เยาวชนปลดแอกที่ชุมนุมกันเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในส่วนของ สถาบันนะคะซึ่งตรงนี้ในบางกระแสก็พอเข้าใจนะคะก็อาจจะ มีความคิดที่แตกต่างนะคะเราก็ต้องพูดถึงนะคะเพราะว่าบางคนบางกลุ่มก็อาจจะพูดถึงว่าอันนี้เป็นการจัดฉากนะคะเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะ ทรงจำได้หรือว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมครั้งนี้พระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีจึงทรงใกล้ชิดกับราษฎรอย่างชนิดที่ว่า แปลกไปนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยดิฉันก็ไม่ทราบได้นะคะว่า จะเป็นการจัดฉากหรือจะเป็นอะไรนะคะแต่ดิฉันนำมาเสนอในลักษณะที่อยากให้เห็นว่า เหมือนกับจะมีแนวโน้มของความเปลี่ยนแปลงนะคะเหมือนกับจะมีลักษณะซึ่งคือถ้าเรามองด้วยสองทางนะคะเราก็จะเห็นว่าการที่ทรงมีพระปรีชาสามารถหรือมีสติปัญญาในการที่จะจดจำหรือเอาง่ายๆสนใจใส่ใจนะคะ ในการที่จะ ทำให้พระเจ้าอยู่หัวนั้นได้ออกมาเสด็จพระราชดำเนินมาทรงพบปะกับประชาชนแล้วก็ ลักษณะนี้ก็คือเหมือนกับสมเด็จพระราชินีเนี่ยเรียกว่ามีลักษณะซึ่งเป็น ผู้ที่มีความสามารถจริงๆนะคะในการที่จะ ทำเรื่องพวกนี้ให้เป็นไปในทางที่ดีก็ต้องพูดว่าอย่างนั้นนะคะ ทางสายอื่นทางกลุ่มอื่นก็อาจจะมองในลักษณะอื่นซึ่งอันนี้ดิฉันก็ ไม่สามารถที่จะ พูดอะไรได้นะคะเพียงแต่ว่าก็เป็นการ วิเคราะห์หรือรายงานข่าวในลักษณะที่ว่าอันที่หนึ่งก็คือทรงพระปรีชาสามารถนะคะและถ้าเกิดว่าจะมีการปรับเปลี่ยนในลักษณะที่ว่ามาพบประชาชนมากขึ้นโดยที่พระราชินีนั้นได้มีพระกระแส รับสั่งหรือมีดำริหรือมีความสนพระทัยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะส่วนที่ว่าจะมีความ ไม่ชอบมาพากลในเรื่องของการ เหตุที่เกิดขึ้นนี้อย่างไรนั้นดิฉันก็อย่างที่บอกนะคะก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นะคะคือเราก็พยายามมองในจุดที่ดี ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้หลังจากที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนายเอทิติวัฒน์คนนี้ก็ร่ำไห้เลยนะคะซึ่งเราก็ได้เห็นไปแล้ว สำหรับใครที่คิดวิเคราะห์แตกต่างออกไปนะคะอันนี้ก็เราคงต้องดูกันต่อไปนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ Subscribe ค่ะเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะรักษาสุขภาพกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ